ยังมีอยู่ แต่ไม่บ่อย แปลว่ารักมีความรักไม่เยอะ ถ้ารักเยอะก็จะอกหักบ่อยนิดนึง ฉะนั้นณวันนี้ทุกคนคือทุกคนมันมีปัญหาอยู่แล้วล่ะส่วนตัวเยอะแยะเต็มไปหมดเลย คราวนี้ทำยังไงอ่ะเราถึงจะบริหารจัดการปัญหาที่เรามีเนี่ย ให้มันจบให้มันจบให้ได้หาวิธีจบให้มันจบให้ได้ทำยังไง เราขาดอะไรเรารู้หรือยังว่าเราขาดอะไร เราต้องการอะไรในชีวิตอ่ะ บางคนบอกขอตังค์เยอะๆอ่ะ ความสุขไม่สนใจมีไหม แบบจะเอาแต่ตังค์อย่างเดียวเลยความสุขไม่เอาอ่ะ บางคนบอกเฮ้ยไม่ฉันขอความสุขความสงบวิ่งเข้าวัดเลยขอปฏิบัติไม่ยุ่งอะไรกับใครแล้วตัดมันให้หมดนะ ใครจะเดือดร้อนอยู่ที่บ้านไม่สนใจแล้วไปเลยเข้าป่าไปแล้ว คือมันไม่ไหว ไอเนี่ยมันเป็นภาวะที่เกิดจากความไม่ไหวแล้วมันมันเยอะมันเยอะมันรุงรัง